ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระราชหฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นในการตามรอยพระราชดำริแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานอนุรักษ์พันธุกรรมพืช สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำเนินการอนุรักษ์พืชพันธุ์ของประเทศ และดำเนินการเป็นธนาคารพืชพันธุ์ และโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท ในปี 2535 โดยได้พระราชทาน 3 กรอบการดำเนินงานคือ การเรียนรู้ทรัพยากร การใช้ประโยชน์ และการสร้างจิตสำนึก โดยแต่ละกรอบการดำเนินงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กิจกรรมที่ 1 ปกปักพันธุกรรมพืช โครงการอพสท ได้ดำเนินการปกปักรักษาพันธุกรรมพืชกว่า 50,000 ไร่เศษ ใน 41 พื้นที่ ซึ่งกระจายอยู่ใน 6 เขตพันธุ์พฤกษชาติ นอกเหนือจากความรับผิดชอบของกรมป่าไม้และจะดำเนินการให้ครบทุกเขตพันธุ์พฤกษชาติในปี 2554 กิจกรรมที่ 2 สำรวจเก็บรวบรวมพันธุกรรมพืช โดยเก็บ สำรวจ รวบรวมพืชพันธุ์ในรูปแบบเมล็ด กิ่ง ต้น และอื่นๆ รวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆในพื้นที่ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือสูญสิ้น กิจกรรมที่ 3 ปลูกรักษาพันธุกรรมพืช โดยสืบเนื่องจากการสำรวจเก็บรวบรวมพันธุกรรมพืชที่หายาก หรือกำลังจะสูญพันธุ์ ไปเพาะปลูกไว้ในพื้นที่ปลอดภัย หรือในศูนย์ศึกษา สถานีทดลอง เพื่อดำรงไว้ซึ่งพืชพันธุ์นั้น และนอกจากนี้ยังเก็บรักษาในรูปเมล็ด เนื้อเยื่อ สารพันธุกรรม DNA ไว้ในธนาคารพืชพันธุ์อีกด้วย กรอบการใช้ประโยชน์ กิจกรรมที่ 4 อนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืช โดยนำข้อมูลต่างๆที่รวบรวมได้ นำมาค้นคว้าต่อยอด และประเมินผลพันธุกรรมพืชเหล่านั้น ในสภาวะต่างๆ อาทิ ในสภาวะธรรมชาติ แปลงทดลอง และห้องปฏิบัติการ เพื่อให้ได้คุณสมบัติเด่นที่นำมาใช้เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืน กิจกรรมที่ 5 ศูนย์ข้อมูลพันธุกรรมพืช ให้เป็นจุดศูนย์กลางในการเก็บ บันทึกข้อมูล การสำรวจรวบรวม การศึกษาประเมิน การอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์ โดยทำเป็นระบบฐานข้อมูลพันธุกรรมพืชของประเทศ ที่สามารถสื่อเชื่อมโยงถึงกันได้ทั่วประเทศ กิจกรรมที่ 6 วางแผนพัฒนาพันธุ์พืช เป็นกิจกรรมโดยนักปรับปรุงพันธุ์ทำการศึกษาข้อมูล และวางแผนพัฒนาพันธุ์พืช ในระยะยาว 30-50 ปี โดยคาดการณ์ถึงความต้องการในอนาคต และนำทุนเกล้าถวาย เพื่อพระราชทานให้หน่วยงานที่มีความพร้อม ในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชนั้นต่อไป กรอบการสร้างจิตสำนึก กิจกรรมที่ 7 การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ โดยการจัดตั้งงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ซึ่งมีสมาชิกอยู่ 1,200 โรงเรียนทั่วประเทศ งานพิพิธภัณฑ์พืช งานพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา เกาะและทะเลไทย และงานฝึกเรียนรู้ทรัพยากรทะเลเป็นต้น เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้ เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไป กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ ได้เข้าสนับสนุนงานของอพสท.ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านทุน การดำเนินงาน หรือกิจกรรมต่างๆ นอกจากนั้นยังเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้สมัครเข้าศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ ในสาขาต่างๆ ตามความถนัดและสนใจ โดยมีชมรมคณะปฏิบัติงานวิทยาการ อพสท.และชมรมนักชีววิทยา อพสท.พร้อมให้คำแนะนำ ให้แนวทางการศึกษา และเป็นผู้นำการถ่ายทอดความรู้ และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศ การสอนและการอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์นั้นควรใช้วิธีการปลูกฝังให้เด็กเห็นความงาม ความน่าสนใจ และเกิดความปิติที่จะทำการศึกษาและอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้วิเคราะห์ฐานไทย ฐานชุมชน ฐานของหน่วยงาน ส่วนราชการ มหาวิทยาลัย โรงเรียนที่ร่วมสนองพระราชดำริ เพื่อสานต่อนำไปสู่การเรียนรู้ทรัพยากรท้องถิ่น ให้มีการใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน บนฐานเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยบทบาทการผันสู่วิถีใหม่ในฐานไทย ความสำเร็จคงไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากคนเพียงรุ่นเดียว มรดกแห่งการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ยังต้องการคนรุ่นต่อๆไป สานต่อให้สำเร็จลุล่วง ดังพระปณิธานในงานอนุรักษ์แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักอนุรักษ์ของปวงชนชาวไทย